สวัสดีค่ะ มาพบกับ SeaSun Cooking Channel นะคะ วันนี้ซันจะมาชวนทำแซนด์วิชโบราณค่ะ พร้อมกับวิธีตีน้ำแซนด์วิชด้วยตะกร้อมือนะคะ สูตรนี้ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี เดี๋ยวเพื่อนๆไปรับชมวิธีทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำน้ำแซนด์วิชกันก่อนค่ะ ซึ่งอัตราส่วนทั้งหมดนะคะ จะลงไว้ให้ตรงช่องคำอธิบายใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะมีไข่แดงสองฟองนะคะ น้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัมค่ะ เกลือป่นหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ตีให้เข้ากันเลยนะคะ ตีไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลละลายดีเลยนะคะ จากนั้นเติมนมข้นหวานลงไปหนึ่งร้อยกรัมค่ะ ตามด้วยมายองเนสหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ จากนั้นใช้ตะกร้อมือตีให้เข้ากันเหมือนเดิมนะคะ พอตีจนเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ เราจะเตรียมนำไปตุ๋นเพื่อให้ไข่สุกค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดให้หรี่เป็นไฟอ่อน จากนั้นนำชามผสมขึ้นไปวางบนหม้อน้ำร้อนนะคะ แล้วใช้ตะกร้อมือตีไปเรื่อยๆจนกว่าไข่จะสุกค่ะ ข้นสุกประมาณนี้ก็ใช้ได้นะคะ ใช้เวลาตุ๋นมาประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีค่ะ จากนั้นก็ปิดแก๊สนะคะ ยกลงไปคนต่อด้านล่างจนกว่าส่วนผสมเขาจะเย็นลงค่ะ พอส่วนผสมเริ่มเย็นลงนะคะ เราก็เติมน้ำส้มสายชูลงไปสองช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยสีผสมอาหารสีเหลืองไข่นะคะ เราค่อยๆหยดลงไปอย่าเพิ่งเยอะนะคะ เพราะว่าเราจะไปเติมทีหลังได้ถ้าเกิดความเข้มเขาไม่พอนะคะ แต่ถ้าเราเผลอหยดลงไปเยอะตั้งแต่ตอนแรกนะคะ สีเข้มเกินไปเนี่ยเราจะแก้ไขไม่ได้นะคะ ถ้าเห็นว่าสีอ่อนไปแบบนี้นะคะ เราก็ค่อยหยดเพิ่มไปทีหลังนะคะ มันจะหยดไปประมาณ ห้าถึงหก หยดนะคะ หลังจากคนผสมจนได้สีที่พอใจแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำมันรำข้าวลงไปนะคะ ถ้าไม่มีน้ำมันรำข้าวเราใช้น้ำมันพืชแทนได้ค่ะ เช่นน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ เราจะแบ่งใส่ประมาณสักสามรอบนะคะ อย่าเทลงไปทีเดียว ไม่งั้น เอ่อ ตัวครีมของเราก็จะเหลวค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราใช้ตะกร้อมือตีให้แรงๆเร็วๆไปเลยค่ะ แต่ถ้าใครมีเครื่องตีไฟฟ้านะคะ ก็ใช้ได้ค่ะ อาจจะทุ่นแรงไปเยอะเลยนะคะ แต่ฉันเห็นว่าสูตรนี้เนี่ยปริมาณไม่ค่อยเยอะ ใช้ตะกร้อมือก็เอาอยู่ค่ะ ตีให้เร็วๆนะคะ จนกว่าส่วนผสมเขาจะข้นแล้วก็ขึ้นเงาค่ะ ขึ้นเงาประมาณนี้ก็ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปลองชั่งกันดูค่ะว่าสูตรนี้จะได้กี่กรัมค่ะ สูตรนี้ก็ได้ประมาณเกือบๆหกร้อยกรัมนะคะ ทีนี้เราก็มาถึงขั้นตอนประกอบร่างกันนะคะ แบบแรกเนี่ยเราจะใช้วิธีห่อด้วยพลาสติกค่ะ โดยถุงพลาสติกเนี่ยจะมีขนาด หกคูณเก้า นิ้วนะคะ ตัดขอบตามคลิปเลยนะคะ จากนั้นก็วางรอไว้ก่อน แล้วเรามาทาขนมปังกันค่ะ ทาครีมนะคะ ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะคะ ถ้าเยอะเกินไปเนี่ยก็จะทำให้ขนมปังของเราเนี่ยเปียกยุ่ยได้นะคะ ทาน้อยเกินไปก็ไม่อร่อยนะคะ เพราะฉะนั้นกะปริมาณให้พอดีค่ะ โปะโบโลน่าลงไปหนึ่งชิ้นนะคะ จากนั้นประกบค่ะ แล้วใช้มีดคมๆนะคะ ค่อยๆหั่นค่ะ ไม่กดลงไปนะคะ เพราะว่าถ้ากดลงไปเนี่ยจะทำให้ขนมปังเขายุบตัวค่ะ จากนั้นทาครีมลงไปชั้นบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ หยิบไส้หมูหยองวางลงไปตรงกลางเลยนะคะ กะประมาณสักสิบกรัมก็ได้ค่ะ ต่อหนึ่งชิ้นนะคะ จากนั้นเราก็ลากขนมปังประกบกันแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ แซนด์วิชหนึ่งชิ้น ทีนี้เราจะทาครีมทับลงไปด้านหน้าอีกชั้นหนึ่งค่ะ เพื่อให้แซนด์วิชของเรามีความครีมเยิ้มๆดูน่าทานค่ะ จากนั้นก็คว่ำลงไปตรงกลางถุงเลยนะคะ วางให้กึ่งกลางพอดีเลยนะคะ ยกขอบถุงขึ้นมาประกบกันค่ะ จากนั้นค่อยๆม้วนพับลงไปค่ะ จนถึงขอบขนมปังเลยนะคะ จากนั้นค่อยๆกดเบาๆตรงกึ่งกลางค่ะ กดเบาๆไว้นะคะ แล้วก็ลูดด้านข้างลงมาให้ติดกับขอบขนมปังนะคะ จากนั้นพับซ้ายพับขวาค่ะ แปะด้วยสกอตเทปนะคะ พับปลายขึ้นค่ะ แล้วแปะด้วยสกอตเทปอีกครั้งหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ ซ้ายขวานะคะ แปะสกอตเทป ส่วนปลายก็พับขึ้นนะคะ แล้วแปะด้วยสกอตเทปนะคะ ก็ได้แล้วค่ะหนึ่งชิ้น แซนด์วิชแบบห่อถุงพลาสติกนะคะ ต่อไปก็เป็นแบบแซนด์วิชใส่กล่องค่ะ อันนี้จะง่ายค่ะ ทาครีมลงไปเหมือนเดิมนะคะ แล้วโปะด้วยโบโลน่าหนึ่งชิ้นค่ะ ทากะปริมาณพอดีนะคะ จากนั้นค่อยๆหั่นค่ะ ไม่กดนะคะ ทาครีมทับลงไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ ใส่หมูหยองวางลงไปตรงกลางค่ะ แล้วค่อยๆรูดประกบกันค่ะ จากนั้นก็เอากล่องมาใส่แบบนี้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ทาครีมโปะหน้านะคะ ให้ดูมีลักษณะเยิ้มๆ น่าทานค่ะ จากนั้นก็ปิดฝานะคะ แล้วก็ใช้แม็กเย็บติดกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะทำขายนะคะ ชิ้นนี้ก็ตกประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทค่ะ ขึ้นอยู่กับปริมาณและเกรดของวัตถุดิบที่ใช้นะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ เดี๋ยวซันจะลงอัตราส่วนต้นทุน แล้วก็อัตราส่วนวัตถุดิบที่ใช้ไว้ให้ด้านล่างอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ